โย่สวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่องเวดันการันตีอย่างดีนะครับวันนี้นะผมจะเอารถผมไปเช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่องสักหน่อยนะครับรถของผมนี่ก็เป็นเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak นะครับปี 2012 พูดง่ายๆก็คือเป็นตัวแรกของ Ford Ranger ก็ว่าได้นะครับที่เป็นโมเดล T6 เนาะจึงใช้มาปัจจุบันนี้ก็ 9 ปีแล้วนะฮะซึ่งคิดว่าก็จะดูแลกันไปจนกว่าว่าจะเจอรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกใจนะว่าถ้าเปลี่ยนคันต่อไปก็เปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าเลยดีกว่า แล้วพอดีวันนี้นะฮะได้ของดีมานะครับเป็นตัวน้ำมันเครื่องของกระบะโดยตรงน้ำมันเครื่อง DynamicCommonrail นะครับ ตัวนี้นะเขาบอกว่าถ้าเป็นกระบะเกิน 150,000 โลเนี่ยให้ใช้ตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยวนัดอู่ประจำไว้นะครับจะไปเปลี่ยนแล้วก็เช็คระยะกัน แต่ว่าคันนี้นะต้องบอกว่าใช้คุ้มมากนะเพราะว่าขับไปกรุงเทพชลบุรีเป็นเรื่องปกติเลยนะเพราะเมื่อก่อนทำอยู่ชลบุรีนะครับคือใช้งานหนักมากนะฮะอันนี้ 200,000 กว่าโลแล้วหลายคนก็ถามว่าเอ้ยเวลาเอารถไปต้องเข้าระยะเข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตรงตามระยะตลอดไหมจำเป็นหรือเปล่าผมตอบเลยว่าจำเป็นนะยิ่งคุณเอารถเนี่ยมาใช้งานในการทำมาหากินเนาะคือถ้าเครื่องยนต์เหมือนร่างกายน้ำมันเครื่องนี่มันก็เหมือนเลือดนะที่มันเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายของเราเนี่ยคือบางทีมันเอาของเสียออกมาด้วยฉะนั้นไอ้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันไปเอาพวกไอ้เขม่าน้ำมันเวลาจุดระเบิดโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับไอ้พวกเศษที่มันสึกหรอระหว่างเครื่องยนต์เวลามันเสียดสีนะครับแล้วก็พวกเคมีอะไรทั้งหลายที่มันจุดระเบิดอยู่ข้างในนั้นน่ะเอาออกมาด้วยถ้าใครสังเกตนะไปดูน้ำมันเครื่องที่เวลาเขาถ่ายออกมามันจะเป็นสีดำๆข้นๆนะฮะยิ่งนะคนที่แม่งถ่ายน้ำมันเครื่องแบบเลยระยะไปไกลโอ้โหน้ำมันเครื่องนี่แบบแทบจะแห้งกังเลยอ่ะอันนั้นเนี่ยแหละคือเนี่ยของเสียมันออกมามันก็เลยทำให้น้ำมันเครื่องมันเหมือนเสื่อมสภาพเนาะฉะนั้นถ้าถึงระยะผมแนะนำให้ถ่ายนะครับเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันยังสามารถใช้ได้ดีมันหล่อลื่นเนาะน้ำมันเครื่องมันจะเข้าไปเคลือบฟิล์มเคลือบผนังทำให้เครื่องยนต์เนี่ยหล่อลื่นทำงานได้ตามปกติเนาะและยิ่งน้ำมันเครื่องบางตัวดีๆเนี่ยเขาจะมีเพิ่มสารอะไรพวกกันการสึกหรอกันการจุดระเบิดกันพวกปฏิกิริยาเคมีความร้อนเนี่ยทำให้ยืดอายุการใช้งานพิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกก็เป็นว่าเรื่องของน้ำมันเครื่องเนี่ยสำคัญมากๆนะฮะถ่ายให้มันตรงดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาพี่โจ้ฮะให้พี่โจ้เขาตีราคาก่อนว่ามีทำรายการอะไรบ้างซ่อมบำรุงตามระยะ พี่โจ้สวัสดีครับ
อ่ะเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่ ถ้าใครใช้
เออมาแล้วมาแล้ว
Ford Ranger เนี่ยต้องมาที่โจ้โปรช็อปจริงๆนะฮะแล้วบอกว่ารู้จักพี่โจ้นี่เพราะว่าอยู่ในชมรม Ranger Club ก็เลยรู้จักกันเดี๋ยวพี่เขียนสั่งงานเลยก็ได้พี่
อ่า ของเราจะอยู่ตาราง220,000เอามันจะเป็นชุดกลางบวกกับน้ำมันเกียร์
น้ำมันเกียร์
น้ำมันเกียร์ของเราเนี่ยจะเป็นตาราง60,000ก็คือ3รอบน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ออโต้ควรจะเปลี่ยนประมาณ50,000ถึง60,000โลทุกครั้งนะ
50,000 ถึง60,000 โล
ควรจะเปลี่ยนไป พร้อมๆกับการเปลี่ยนกรองเกียร์ด้วยเพราะความสกปรกมันอยู่ในกรองเกียร์ถ้าเราจะใช้กรองเดิมอยู่ก็หมายถึงว่ามันก็มีโอกาสที่จะกลับเข้าไปในระบบอีก
โหดีพี่เปลี่ยนไปเลยพอดีผมมีเพื่อนเขาให้น้ำมันเครื่องมาเดี๋ยวผมขอน้ำมันเครื่องผมได้ไหม
อ๋อ ได้น้ำมันเครื่องใช้น้ำมันเครื่องเราเองใช้น้ำมันเครื่องทำมาอันนี้เอกสิทธิ์เลยนะเนี่ย
ได้ เอานะพี่อยากลอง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 เดี๋ยวหลังจากที่พี่โจ้เขาจะทำรายการเสร็จเราจะเอารายการเนี่ยไปให้น้องเพื่อให้น้องเขาทำการตรวจเช็คตามรายการเนาะพี่เนาะแล้วก็เดี๋ยวใบเนี้ยมาสรุปว่ามีทำอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากรายการนี้ไหมเผื่อมันมีอาการเสียอื่นๆนะครับ
อยากลองมันจะเป็น ครับ
นี่นะครับหลังจากที่คุยกับพี่โจ้แล้วเนี่ยเขาจะให้เป็นใบสั่งงานมาอย่างนี้นะครับเป็นตารางออกมาอย่างนี้เช็คระยะทำอะไรบ้างนะครับและนี่เรา บอกว่าจะเอาน้ำมันมาเปลี่ยนเองนะครับก็เลยต้องเอามาให้เขาด้วยนะครับ PT Lubricant Dynamic Common Rail 15W/40 นะ ไปเดี๋ยวไปให้น้องอ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะฮะแต่ก่อนจะไปเปลี่ยนเราต้องมาเรียนรู้ก่อนว่าเอ้ยน้ำมันเครื่องเนี่ยสำหรับ PT Lubricant นะมันมีออกมา2เกรดสำหรับรถกระบะนะครับก็คือตัว 10W-30 นะครับที่เติมตั้งแต่เลขไมล์น้อยๆจนถึง 150,000 โลนะส่วนถ้า 150,000 โลขึ้นไปเนี่ยเขาจะให้เติม 15W40 นะครับแล้วมันต่างกันยังไงนะก็สำหรับ 10W นะครับก็คือตัวเลขที่บอกถึงความต้านทานการแข็งตัวของน้ำมันนะฮะถ้า 10W เนี่ยก็คือความต้านทานการแข็งอยู่ที่ลบ20 องศาเซลเซียสนะครับก็คือใช้ตั้งแต่ลบ20 องศาขึ้นไปน้ำมันจะคงสภาพได้จะไม่แข็งตัวนะครับส่วนที่ 15W นะครับจะอยู่ที่ลบ10 องศานะฮะก็คือความต้านทานการแข็งตัวตั้งแต่ลบ10 องศาขึ้นไปถ้าต่ำกว่าลบ10 น้ำมันก็มีโอกาสแข็งตัวมากขึ้นส่วนตัวเลขด้านหลังนะครับไอ้30 กับ 40เนี่ยหมายถึงอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานน้ำมันเครื่องนะฮะซึ่งอย่างอันนี้ฮะ30 นี่คือเหมาะที่ 30 องศานะครับส่วน 40 เนี่ยเหมาะที่อุณหภูมิ 40 ยิ่งบ้านเราตอนนี้ก็ 30 กว่าเกือบ 40 นะฮะก็เนี่ย30 ถึง 40 เหมาะกับการใช้งานเดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูนะฮะเทียบความหนืดกันว่าความหนืดเป็นไงต่างกันไหมเพราะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยรถใช้งานหนักๆนะ150,000ขึ้นไปเครื่องมันเริ่มหลวมแล้วน้ำมันควรจะหนืดหน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่างกันขนาดไหนนะครับ อันนี้ตัว 10W30 ก็จะเป็นใสๆนะฮะแล้วก็ 15W40 นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นสีอย่างนี้เนาะแล้วก็สุดท้ายนะฮะผมเอามาเทียบอันนี้คือน้ำมันเครื่องที่ถ่ายออกมานะครับน้ำมันเครื่องที่ใช้งานแล้วนะฮะมันจะเป็นดำๆหนืดๆนะครับถ้าเราดูง่ายๆเนี่ยอันนี้คือตัวไส้กรองน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ย ถ้าเราดูดีๆนะฮะมันจะมีคราบน้ำมันเกาะเนี่ยดูดิ คือน้ำมันมันหนืดมากอะเวลาใช้งานแล้วน้ำมันมันจะหนืดขึ้นนะครับเพราะอย่างที่บอกมันมีพวกเขม่าน้ำมันพวกเศษสึกหรอจากการเสียดสีซึ่งพวกนี้มันก็จะผสมอยู่ในน้ำมันเครื่องก็จะทำให้น้ำมันเครื่องหนืดขึ้นนะฮะ เรามาทำการทดลองกันดีกว่านะเหมือนอารมณ์เหมือนห้องวิทยาศาสตร์เลยเราจะมาลองหยดดูกันว่าหยดใส่ลงไปกระดาษขาวแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูความหนืดกันนะครับเริ่มจากตัวแรกเลย 10W 30 นะครับ ตัวนี้นี่ ฟึบ ดูนะครับ มีความเหลวค่อนข้างเยอะนะฮะไหลมาเร็วมาก นะฮะทีนี้ตัวที่2นะครับฝาเทา 15W40 ตัวน้ำมันที่เราจะเติมกันวันนี้นะฮะ เราจะเห็นว่า หนืดกว่า เจ้าตัว 10W30 อันแรก เนาะ แล้วทีนี้เรามาดูตัวสุดท้ายกันนะครับก็คือตัวที่เป็นน้ำมันเครื่องใช้แล้ว คือกว่าจะไหลได้ ดู หนืดมาก หนืดมากกว่าจะไหลลงมา คือถ้าดูจากกระดาษเนี่ยผมหยดเท่ากันนะน้ำมันเครื่อง 10W30 จะหนืดน้อยสุด 15W40 หนืดมากใช้แล้วหนืดสุดนะครับ ก็เอาเป็นว่า 15W40 เหมาะสำหรับรถที่ใช้มาสักพักแล้วเนาะที่เครื่องมันเริ่มหลวมแล้วก็เนี่ยต้องการความหนืดที่มากขึ้นเนี่ยนะครับคือความหนืดที่แตกต่างกัน นี่นะก็ต้องถอดในตัวกันกระแทกฝาเมื่อกี้ออกนะฮะอ่างน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้อันนี้คือน็อตน้ำมันเครื่อง ซึ่งของตัว Ford Ranger ตัวนี้เนี่ยน้ำมันเครื่องจะอยู่ที่8 ลิตรนะครับเดี๋ยวเราก็จะไขตรงนี้ออกมา อันนี้ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ โหน้ำมันเครื่องอย่างดำ เดี๋ยวเราเปลี่ยนของใหม่เข้าไปเลยน่าจะรู้สึกดีขึ้นรถน่าจะแบบสะอาดขึ้นเนาะ
นั่นก็เพราะว่าเขามีเทคโนโลยี Clean and Lock สารเพิ่มคุณภาพที่ช่วยล้างสิ่งสกปรกล็อกความสะอาดให้เครื่องยนต์เหมือนใหม่อยู่เสมอทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ
เดี๋ยวอันนี้นี่กำลังตั้งศูนย์นะฮะเดี๋ยวถ้าตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองรถกันว่าถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเช็คระยะแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ขับกลับบ้านเสร็จวันนี้หมดภารกิจ ก็หลังจากที่เราเช็คระยะนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเรียบร้อยเราก็มาทดสอบขับเนี่ยคือรู้สึกว่าเวลาขับรถเนี่ยหลังจากที่ถ่ายมาแล้ว เครื่องมันนิ่มขึ้นนะฮะ smooth มากขึ้นมันเหยียบแล้วมันออกตัวดีขึ้น มันไม่หนืดเหมือนก่อนหน้านี้เนาะอันนี้ไม่ได้คิดไปเองนะก็ลองดูนะสำหรับใครที่ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วอยากให้ลองเหยียบดูนะครับและที่สำคัญนะเรื่องของการดูแลรักษาการถ่ายน้ำเครื่องให้ตรงระยะน้ำมันเครื่องที่ถูกต้องกับรถเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นการยืดระยะอายุการใช้งานของเครื่องยนต์และรถยนต์เลยทีเดียว ก็ต้องขอขอบคุณนะทาง PTT lubricants DynamicCommonrail น้ำมันสำหรับรถกระบะนะครับดีทั้งคู่อยู่ที่เลขไมล์นะครับสำหรับรุ่นนี้เกิน 150,000 โลก็ 15W40 นะครับเราไปลองใช้กันดูนะฮะคิดเห็นยังไงนะสำหรับการดูแลรักษารถเนาะก็อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ